พราวฟ้า นางงามประจำจังหวัดทับทิมล่อง รักแมว รักแม่ และเชื่อว่าความรักจะพาเธอไปเจอคนดีๆ แล้ววันหนึ่ง เธอก็เจอเขา เขาแนะนำตัวว่าทัน แต่นามบัตรบอกว่า ผู้ก่อตั้งบริษัทโลจิสติกส์ส่งตรงสู่เหมียวแลนด์ เมืองแมวแห่งอนาคต ที่เขาวาดภาพไว้สวยงามยิ่งกว่าคอนโดพรีเซนต์ เขาพูดจาฉะฉาน มีความมั่นใจ อ้างว่าเคยโทรสั่งเครื่องบินให้รอ เพราะจะพานางงามขึ้นเครื่อง พราวฟ้าฟังแล้วก็เชื่อ เพราะไม่มีใครกล้าพูดอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มั่นใจในบทที่ซ้อมมา ไม่นาน เขาก็เริ่มพูดถึง โครงการขนส่งแมวระหว่างจังหวัด เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ต้องการ partner เขาบอกว่า ถ้าพราวฟ้าร่วมลงทุน อนาคตของแมวจะเปลี่ยนไป พราวฟ้าอยากช่วยแมว และเชื่อว่าตัวเองได้เจอคนจริงใจ เธอจึงโอนเงินให้เขา1,500,000 บาท พร้อมทองอีก 4 บาท เขารับไปด้วยรอยยิ้ม แล้วส่งสลิปกลับมาด้วยไฟรูปภาพ หลังจากนั้น เธอพาเขาไปเจอแม่ แม่ชื่อยุพา เป็นคนใจดีที่เชื่อว่าคนพูดเพราะไม่น่าจะโกหก ท่านบอกกับแม่ว่า แม่ครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มาทุกวัน แม่ก็เลย โอนเงินให้เขาอีก600,000แล้วทุกอย่างก็เงียบ เหมือนปลาทูตากแดดในวันไม่มีลม ท่านหายไป สลิปกลายเป็นภาพ โปรเจกต์กลายเป็นคำพูด และเหมียวแลนด์กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แม่เริ่มซึม ไม่แต่งหน้า ไม่เปิดลำโพงดูคลิปแมวอีกเลย พราวฟ้าเอง ก็จมอยู่กับคำถามเดิมซ้ำๆ เราโง่ไป หรือเขาแค่เก่ง เธอแจ้งความ พร้อมเสียงในหัวที่ดังอยู่ตลอดว่า อย่าให้คำว่าผู้ชายรักแมว มาหลอกให้เรารักเขา บทสรุป เครื่องบินไม่เคยรอใคร คนโกงไม่เคยคืนเงิน ส่วนเราก็แค่ต้องเรียนรู้ว่า ก่อนจะโอนอะไรให้ใคร คุณลอง search ชื่อเขาใน Google ก่อน อย่างน้อยก็เพื่อแม่